สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนาฬิกาชีวิตของเราพร้อมทั้งคำแนะนำในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกันกับนาฬิกาชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและนอกเหนือจากนี้นะคะจะพาไปติดตามภารกิจของกองทัพเรือภาคที่ 3 ในการเดินหน้าอนุรักษ์เต่าทะเลไทยในฝั่งอันดามันและทิ้งท้ายกันเช่นเคยกับเรื่องราวดีๆที่ช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
พร้อมแล้วที่กรุงเทพมหานคร เมื่อทัพนักตบไทย ร่วมประชันฝีมือกับนักตบลูกขนไก่จาก 31 ชาติ ที่พร้อมห้ำหั่นสู้ทุกด่าน เพื่อคว้าแชมป์มาให้ได้ แบดมินตันไทยแลนด์โอเพ่นถ่ายทอดสดที่เดียวที่ True Vision รอบ 16 คน วันพฤหัสบดี 1 มิถุนายน 12 นาฬิกา รอบก่อนรองชนะเลิศ วันศุกร์ 2 มิถุนายน 12 นาฬิกา รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ 3 มิถุนายน 12 นาฬิกา รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ 4 มิถุนายน 12 นาฬิกา ทาง True Sport 3 ช่อง 668 True Sport 7 ช่อง 686 และ Sport TV ช่อง 689 ครบทุกกีฬาชั้นนำระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop Lotus Macro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเราถึงจะต้องตื่นตอนเช้า แล้วนอนหลับพักผ่อนในช่วงเวลากลางคืน สืบเนื่องจากคนเราทุกคนเนี่ยจะมีนาฬิกาชีวิตอยู่ในตัวค่ะ ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราตรงกับนาฬิกาชีวิตแล้วก็จะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นแข็งแรง ดังนั้นในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักและเรียนรู้ไปด้วยกันว่านาฬิกาชีวิตเนี่ยกิจกรรมในแต่ละวันที่เราควรจะทำควรจะต้องทำในเวลาไหนจะได้ตรงกับนาฬิกาชีวิตของเรา มาเรียนรู้และทำความเข้าใจไปด้วยกันค่ะ นาฬิกาชีวิตคือวงจรของระบบการทำงานในร่างกายมนุษย์นะคะ จะมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอน การนอนหลับ หรือการหลั่งฮอร์โมน แม้แต่การแปรเปลี่ยนของอุณหภูมิในร่างกาย ซึ่งนาฬิกาชีวิตนั้นจะมีรอบเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงตามเวลาโดยทั่วไปค่ะ นาฬิกาชีวิตจะถูกควบคุมโดยแสงและอุณหภูมิภายในร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับแสงแดดและมีอุณหภูมิในระดับที่เหมาะสม ร่างกายก็จะเริ่มทำงานตามวงจรในแต่ละวันดังนี้ 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่ ตื่นมาขับถ่ายกันดีกว่าค่ะ ตื่นนอนแล้วดื่มน้ำให้มากๆ เพื่อช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายลำไส้ใหญ่จะทำงานได้ดีในช่วงเวลานี้ และทำให้ของเสียรวมถึงกากอาหารถูกขับออกจากร่างกายได้ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่าย ร่างกายก็จะดูดซึมของเสียเข้าสู่ร่างกายอีกรอบ ซึ่งจะส่งผลกระทบมากมายทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวัด ไอ สิว ร้อนใน ท้องผูก แน่นท้อง อาหารไม่ย่อย ริดสีดวงทวาร มะเร็งลำไส้เป็นต้น ส่วนช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเป็นเวลาของกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นมากินอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ร่างกายต้องการพลังงานนะคะ ดังนั้นอาหารเช้าจึงจำเป็นสุดๆเลย ห้ามงดอาหารเช้าเด็ดขาด ช่วงนี้เนี่ยกระเพาะอาหารจะแข็งแรงค่ะ สามารถย่อยอาหารและดูดซึมได้ดีที่สุด ถ้าเกิดเราไม่กินอาหาร กระเพาะและม้ามก็จะอ่อนแอ ประกอบกับร่างกายไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็น ทำให้ร่างกายสร้างเลือดได้น้อย เลือดที่จะไปเลี้ยงสมองอาจจะไม่พอ มีผลต่อสมาธิ ความจำ การตัดสินใจช้า ขี้กังวล แก่เร็ว ระยะยาวเนี่ยก็อาจจะทำให้อ้วนได้ด้วย ส่วนช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาคราวนี้เป็นเวลาของม้ามและตับอ่อน ร่างกายกระปรี้กระเปร่าพร้อมทำงานแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นช่วงเวลานี้เราจะเห็นว่าร่างกายจะตื่นตัวมากกระปรี้กระเปร่า การทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรจะได้ผลดีทีเดียว เนื่องจากม้ามจะดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์จากอาหารเช้า แล้วก็ส่งสารอาหารที่ว่านี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นถ้าเกิดเรากินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ ม้ามก็จะนำเอาสารอาหารดีๆไปหล่อเลี้ยงร่างกายทำให้ร่างกายสดชื่นและสมองทำงานได้ดีนั่นเองค่ะ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาเป็นเวลาของหัวใจ ผ่อนคลายนั่งกินข้าวเที่ยงแบบชิลๆได้เลย เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของหัวใจที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดและสารอาหารไปเลี้ยงทางร่างกาย ซึ่งจะทำงานหนักที่สุดในช่วงนี้นะคะ ระดับความดันเลือดในร่างกายจะเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยห้ามเครียดโดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำจิตใจให้สบายผ่อนคลาย จะถือเป็นการดูแลทนุถนอมหัวใจให้แข็งแรงอีกด้วย 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาคราวนี้เป็นเวลาของลำไส้เล็ก ให้งดอาหารด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยให้งดอาหารทุกชนิดไปเลย อย่ากินของจุกจิก เพราะจะเป็นการรบกวนการทำงานของลำไส้เล็กที่มีหน้าที่ย่อย แยกแยะ และดูดซึมอาหารที่เป็นน้ำทุกชนิด เช่นวิตามินซี วิตามินบี โปรตีน ที่ทำหน้าที่สร้างกรดอะมิโนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างเซลล์สมอง เวลานี้สมองซีกขวาทำงานได้ดี ทั้งเรื่องความจำ จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนเป็นต้นค่ะ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาคราวนี้เป็นเวลาของกระเพาะปัสสาวะ ให้ดื่มน้ำบ่อยๆ และออกกำลังกายค่ะ ช่วงเวลานี้กระเพาะปัสสาวะรอกำจัดของเสียออกจากร่างกาย ดังนั้นควรที่จะดื่มน้ำเยอะๆ อย่ากลั้นปัสสาวะ การกลั้นปัสสาวะจะทำให้ปัสสาวะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็มีผลในเรื่องความจำ ไทรอยด์และระบบสืบพันธุ์ รวมทั้งจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกด้วย ช่วงเวลานี้นี่เป็นช่วงเวลาที่หลอดเลือดหัวใจและกล้ามเนื้อในร่างกายมีความแข็งแรง เหมาะมากที่จะออกกำลังกาย ทำให้เหงื่อออก เพื่อที่จะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายอีกทางนึงค่ะ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเป็นเวลาของไต สดชื่นแจ่มใส ช่วงเวลานี้จึงยังไม่ควรเข้านอนนะคะ เพราะจะทำให้ไตทำงานหนัก เราควรออกกำลังกายหรือทำงานบ้านเพื่อให้ร่างกายสดชื่น เพิ่มความดันเลือด แถมช่วยทำให้ผิวสดใสแข็งแรงเปล่งปลั่งอีกด้วย ช่วงนี้ไตทำหน้าที่หนักในการกรองของเสียออกจากเลือด และรักษาสมดุลในร่างกายค่ะ 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเป็นเวลาของเยื่อหุ้มหัวใจต้องทำจิตใจให้ผ่อนคลายเข้าสู่โหมดธรรมะนั่งสมาธิช่วงเวลานี้ร่างกายต้องการความสงบหยุดนิ่งจะช่วยทำให้จิตใจและร่างกายพร้อมที่จะเข้านอนไม่ควรทำอะไรตื่นเต้นหรือใช้พลังงานเยอะเช่นออกกำลังกายหนักๆหรือกินอาหารปริมาณมากเพราะจะทำให้นอนไม่หลับเนื่องจากเยื่อหุ้มหัวใจเป็นส่วนประกอบสำคัญของหัวใจและช่วงเวลานี้ก็มีความสำคัญในการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดและส่งอาหารออกซิเจนเม็ดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเป็นเวลาการทำงานของระบบอุณหภูมิในร่างกายเพราะฉะนั้นนอนกันเถอะค่ะทำร่างกายให้อบอุ่นห้ามอาบน้ำเย็นในช่วงนี้จะทำให้ป่วยง่ายอ่อนแอเพราะช่วงนี้ร่างกายต้องการความอบอุ่นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ระบบหายใจหัวใจปอดระบบย่อยอาหารกระเพาะอาหารม้ามตับและระบบขับถ่ายทั้งไตกระเพาะปัสสาวะลำไส้เล็กพร้อมจะปรับสมดุลในร่างกายอุณหภูมิในร่างกายนั้นจะค่อยๆลดลงร่างกายเริ่มหลั่งเมลาโทนินช่วงนี้จึงควรนอนหลับพักผ่อนอย่าลืมจิบน้ำนิดหน่อยก่อนนอนด้วยนะคะ 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาเป็นเวลาของถุงน้ำดีที่ต้องจิบน้ำก่อนนอนช่วง 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาก็เนื่องจากว่าช่วงเวลานี้จะมีผลกับถุงน้ำดีค่ะเนื่องจากถุงน้ำดีเป็นถุงสำรองเก็บน้ำดีที่ได้จากตับพร้อมจะส่งไปช่วยย่อยไขมันในลำไส้เล็กหรือถ้าอวัยวะใดในร่างกายขาดน้ำก็จะมีการดึงน้ำจากถุงน้ำดีถ้าเกิดมีการดึงมากเกินไปทำให้น้ำดีข้นก็เป็นผลทำให้สายตาเสื่อมเหงือกบวมปวดฟันนอนไม่หลับและปวดหัวด้วยค่ะ 1 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาเป็นเวลาของตับหลับให้สนิทช่วยให้อ่อนกว่าวัยเป็นเวลาที่ต้องพักผ่อนเพื่อที่จะให้เลือดไหลเวียนมาที่ตับได้อย่างมีประสิทธิภาพตับจะหลั่งสารที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคทำให้หน้าอ่อนกว่าวัยเพราะขณะที่เรานอนหลับตับจะทำการกำจัดของเสียออกจากร่างกายพร้อมกับเก็บสะสมเลือดลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยนำมาสกัดและเก็บในรูปของไกลโคเจนดังนั้นถ้าเกิดช่วงเวลานี้เราไม่หลับจะทำให้เลือดในตับน้อยส่งผลทำให้ในตอนเช้าเวียนศีรษะมึนศีรษะอ่อนเพลียกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดได้และตับก็ยังมีหน้าที่ดูแลเส้นผมขนเล็บของเราให้แข็งแรงและสวยงามด้วยค่ะ 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาเป็นเวลาของปอดเตรียมตื่นรับอากาศให้เต็มปอดใครอยากจะมีผิวเด้งหน้าใสต้องตื่นในช่วงเวลานี้เลยค่ะเพื่อที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์ในยามเช้าทำให้ระบบหายใจทำงานเต็มที่เป็นช่วงเวลาที่ปอดทำหน้าที่ฟอกเลือดได้อย่างเต็มที่พร้อมแจกจ่ายไปยังเซลล์ต่างๆให้ได้รับออกซิเจนเพียงพอ การปรับพฤติกรรมให้ได้ตามหลักนาฬิกาชีวิตนั้น อาจจำเป็นต้องใช้เวลาสักหน่อย หรืออาจจะลองช่วงเวลาที่เราคิดว่าทำได้ง่ายสุดดูก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆ ปรับพฤติกรรมให้ได้ตามช่วงเวลาอื่นๆ เพื่อสุขภาพที่ดีดังนี้ค่ะ ปรับการนอน โดยเข้านอนก่อน4 ทุ่มและตื่นนอนเป็นเวลา นอนให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมงสำหรับคนที่ทำงานกะกลางคืน ถ้าหากไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ก็ควรจะมีเวลาอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์ที่นอนได้ตามปกติ ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนกรน หรือมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ จะส่งผลต่อคุณภาพการนอนมาก เพราะฉะนั้นควรต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทางค่ะ ปรับพฤติกรรมการกิน โดยกินอาหารตามปกติ ไม่กินมื้อดึกมากเกินไป และไม่ควรจะกินหลัง2 ทุ่มเนื่องจากเสี่ยงต่อโรคอ้วนในอนาคต ออกกำลังกายในช่วงกลางวันแทนการออกกำลังกายช่วงดึก เนื่องจากบางคนอาจจะมีอาการนอนไม่หลับหลังออกกำลังกาย ส่วนเวลาที่เหมาะสมของการออกกำลังกายนะคะ ควรต้องห่างจากมื้ออาหารอย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นมื้อหนักเนี่ยควรต้องเว้นระยะห่าง 2-3 ชั่วโมง เพื่อรอให้ร่างกายและเอนไซม์ต่างๆ ปรับเข้าสู่ภาวะปกติซะก่อน และเพื่อสุขภาพที่ดีเราควรออกกำลังกาย 15-30 นาทีต่อวัน หรือ 150 นาทีต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดต้องการเผาผลาญไขมัน ก็ควรต้องใช้เวลาในการออกกำลังกาย 30 นาทีขึ้นไป ถ้าเกิดไม่มีเวลาไปออกกำลังกายข้างนอก ก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเมื่อทราบข้อมูลแล้วอย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของเราให้เหมาะสมและตรงตามนาฬิกาชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาในการกินในการนอนและการออกกำลังกาย เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามภารกิจของกองทัพเรือภาค 3 ในการอนุรักษ์เต่าทะเลฝั่งอันดามัน สักครู่เดียวค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ความอร่อย up ได้ Up to you up สุดไม่ฉุด feel ไลฟ์สไตล์แพ็กเกจเสริมรูปแบบใหม่จาก True up คุ้มทุกมื้อให้ไลฟ์สไตล์สายกิน กับสิทธิพิเศษอิ่มอร่อยได้ตามใจ ฟรีทุกเดือน เมื่อสมัครแพ็กเสริมเน็ตเพียง 200 บาท ได้เน็ตแรงสุด 10 กิก รับเพิ่มฟรีคูปองแมคโดนัลล์200 บาท สมัครได้ทั้งลูกค้าแบบรายเดือนและเติมเงิน สแกนเลย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2566
วันนี้ Tech Report บุกแดนมังกรชมผลงานหุ่นยนต์ยามเกราะเหล็ก DIY สุดเท่ พร้อมเผยตัวช่วยคนขี้อายกับแว่นตา AI ช่วยคิดบทสนทนาลื่นไหลถูกใจคนคุยไม่เก่ง ติดตามได้ใน TNN Tech Report คืนนี้ หลัง TNN ข่าวค่ำ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่เราเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะพักนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามภารกิจของกองทัพเรือภาค 3 ในการเดินหน้าอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไทยค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบของสารคดีไม่โดดเดี่ยวกลางสมุทรทหารเรือกับการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไทยไปติดตามด้วยกันค่ะ
ในช่วงปี 2538 เนี่ยเราพบแหล่งวางไข่ที่เกาะหนึ่งหรือเกาะหูยงเนี่ยเป็นแหล่งวางไข่ใหญ่ผู้บัญชาการกองเรือภาคที่ 3 ท่านก็ได้อนุมัติให้จัดชุดลงไปเฝ้า เก็บไข่เต่าทะเลที่นั่น ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเลย นะครับไปอยู่ครั้งแรกก็ไปตั้งเต็นท์ตรงนั้นยังไม่มีที่พัก ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเลย ก็โดยการใช้เต็นท์แล้วก็นอนอยู่ที่นั่น ระหว่างที่เรารอการเก็บ ไข่เต่าเพื่อรอให้เต่าขึ้นนั้นชุดปฏิบัติการได้พบลูกเต่าทะเลที่เดินลงมาจากหลุมที่แม่เต่าไปฟักไว้การไปพบนั้นตอนเช้าเวลาประมาณ 9 โมงเช้า ก็มีลูกเต่า10 กว่าตัว ชุดไพลอตจะออกมาก่อนจากหลุมทางชุดปฏิบัติการก็เก็บลูกเต่าเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะหาว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนปรากฏว่าไม่เจอทางชุดปฏิบัติการก็เลยเอาขอนไม้เนี่ยมาขวางไว้เป็นรูปตัวยูแล้วก็รออยู่จนกระทั่งประมาณ 3 โมงเย็น ลูกเต่าอีก60 ตัว ก็ขึ้นมาจากหลุม ทำให้เรารู้ว่า หลุมมันอยู่ตรงไหน ในแต่ละคืนเนี่ย เราจะเฝ้าเดินเก็บไข่เต่าเนี่ยอย่างน้อยๆ3 ชั่วโมงด้วยกัน นะครับเพื่อที่จะดูว่า บริเวณชายหาด800 เมตรของหูยงเนี่ยมันมีเต่าขึ้นไหม เราก็จะเดินไปเดินมาเนี่ย ทุกๆครึ่งชั่วโมงเพราะว่าแม่เต่าเมื่อเวลาขึ้นไข่บนหาดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเริ่มแรกเนี่ยแม่เต่าจะตีทราย โดยใช้ขาหน้า ตี เอาทรายออกไปด้านหลังเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย ลงไปข้างล่าง ซะก่อน คือความลึกเนี่ยมันก็เท่ากับกระดอง เพราะฉะนั้น ถ้าเต่าสูงสัก จากตัวเขาขึ้นไปบนหลังกระดองเนี่ยประมาณสัก30 เซนหรือ40 เซน เขาก็จะตีทราย ให้ลงไปขนาดนั้นเมื่อลงไปได้ตัวเขาลงซุกไปในทรายแล้วเขาถึงจะเริ่มเอาขาหลังเนี่ยขุดทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะเพิ่มระยะให้หลุมมันลึกเพราะว่าขามันสั้น หลุมไข่เต่าเนี่ยมันจะประมาณ 50-80 เซนที่ความลึก นะครับเพราะนั้นไอ้ขาเนี่ยมันสั้นอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเขาไม่ตีตัวลงไปก่อน ให้มันลงไปในทราย แล้วก็ถึงจะใช้ขาหลังเนี่ยขุดเป็นหม้อ contour แล้วก็เอาทรายเนี่ยโยนข้ามหัว ไปจนกระทั่งเขาขุด เป็น contour เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาขาหลังเนี่ยลงไปแตะหม้อ contour เขาว่า มันถล่มไหมมันทรุดไหมอย่างเงี้ยถ้าทรุดปุ๊บเขาก็จะเลิก เขาก็จะย้ายที่บอกว่าเอ๊ะเต่ามีการหลอกด้วยจริงๆแล้วเขาไม่ได้หลอกหรอก เพราะว่าเขาเช็คหลุมไข่ทีนี้พอจะเริ่ม ไข่มันจะเริ่มออกใบแรกเนี่ยเราสังเกตว่าเต่าจะนิ่ง นิ่งเฉยๆเลยไม่ทำอะไร แล้วเสร็จแล้วก็จะเบ่ง เบ่งจะดูได้ยังไงจะดูอาคารผงกหัว นะแล้วก็ก้นจะลง ผงกหัวแล้วก็ก้นจะลงก้นจะลงนั่นแสดงว่า ไข่ ใบแรกเริ่มออกแล้ว
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลทำให้ในระยะหลังๆนี้เราจะเห็นว่ามีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่เป็นจำนวนมากและลูกเต่าทั้งหลายก็รอดชีวิตจำนวนมากขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ลงสู่ท้องทะเลตามเดิมนี่แสดงให้เห็นนะคะว่าในท้องทะเลของเราเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลยกับการกระตุ้นจิตสำนึกให้คนไทยของเรารักหวงแหนและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องทะเลมากยิ่งขึ้นเอาล่ะมากันถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วเช่นเคยนะคะกับการติดตามเรื่องราวดีๆที่ช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุขมีรอยยิ้มกับการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้และผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนด้วยการแบ่งปันและการหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้แก่กันและกันสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ยุพินสาวโรงงานวัย 48 ปี เบื้องหลังแห่งรอยยิ้มของยุพิน ใครจะรู้ว่ามีแต่คราบน้ำตา เพราะชีวิตไม่เคยมีความสุขอุราเข้ามาในชีวิต มีแต่ความโดดเดี่ยว ความเศร้าโศกาตลอดมา เพราะยุพินต้องรับผิดชอบทุกอย่างของบ้าน มีพี่น้องด้วยกัน 4 คน ทุกคนล้วนป่วยทางร่างกายและทางสติปัญญา มีแต่เพียงยุพินที่มีร่างกายปกติ ซ้ำร้ายพ่อผู้ให้กำเนิดได้ประสบอุบัติเหตุจากห้างร้านก่อสร้าง นอนเป็นอัมพฤกษ์กว่า 20 ปี แม่ที่เคยดูแลก็มาลาลับจากไปเมื่อ 3 เดือนก่อน ทำให้ยุพินต้องเข้มแข็ง ต้องเด็ดเดี่ยวอยู่ให้ได้ เพราะคนข้างหลัง
ความลำบากตอนนี้ก็คือว่า หนูอยากออกจากงานแต่หนูออกไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่พอเพราะว่าอีกอย่างหนูเป็นหนี้120ด้วย ก็คือว่าหนูเป็นห่วงแก หนูอยากมาดูแลแกอยากขายของอยู่หน้าบ้านแต่ว่า ยังทำไม่ได้เพราะเราเป็นหนี้เขาอยู่
เพราะความจนทำให้ต้องทนยาก ยุพินต้องอดทนสู้มาโดยตลอด แบกรับภาระที่หนักอึ้ง แม้เงินเดือนจะไม่พอจ่ายกับรายรับที่ได้ก็ตาม บางวันต้องอดมื้อกินมื้อ ให้พ่อ ให้พี่ ให้น้อง ได้อิ่มท้อง ผักบุ้งข้างบ้านคือคำตอบของความหิวก่อนไปทำงานต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ พ่อที่นอนป่วย และเตรียมอาหารให้กับพี่น้องที่ป่วยเช่นกันหลังจากนั้นต้องเดินเท้าจากบ้านไปถึงโรงงาน พอเลิกงานรีบกลับมาดูพ่อ ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ทำอย่างนี้ทุกวันจนเป็นที่ชินตาของผู้พบเห็น
ท้อค่ะบางทีคิดอยากแบบ จะฆ่าตัวตายเคยแต่เป็นห่วงเขา เพราะว่าตอนแม่เสียแม่ก็บอกแม่เขาห่วง ห่วงมากเขา เสียเขาบอกว่า ดูพ่อให้ด้วย เพราะตอนแกจะไปแกบอกว่าแกเป็นห่วง
หากท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยยุพินหญิงที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาคนนี้ก็สามารถร่วมด้วยช่วยเหลือได้ที่เลขบัญชีของยุพินโดยตรงเลยนะคะ ขอเพียงความสุขที่จะเข้ามาในชีวิตแทนความยากไร้ ขอเพียงปัจจัยแทนความทุกข์ระทมขอยุพินได้สุขสมในบั้นปลายและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นเล็งเห็นความสำคัญของศาสตร์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคือโหราศาสตร์และการพยากรณ์ที่เป็นเครื่องมือเสริมความมั่นใจในการวางแผน การตัดสินใจในการดำรงชีวิตให้มีสุข และจริยธรรมอันดีในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นจึงเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรโหราศาสตร์และการพยากรณ์ซึ่งถือเป็นหลักสูตรระยะสั้น 6 เดือน ผู้เรียนจะได้ศึกษาโหราศาสตร์ไทย หัตถศาสตร์ เลขศาสตร์ ดวงดาวและดวงชะตา รวมทั้งศาสตร์อื่นๆ เช่นไพ่ยิปซี โง่เฮง นรลักษณ์ และฮวงจุ้ย จากอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเมื่อจบการศึกษาผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา ประยุกต์แนวคิดกับการทำงาน และการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม รวมทั้งสามารถสร้างอาชีพด้านโหราศาสตร์และการพยากรณ์ นอกจากนี้ยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานให้ศาสตร์นี้คงอยู่คู่มรดกไทยต่อไป ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเรียนและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นหรือที่ www.umt.ac.th รุ่นที่ 1 เริ่มเรียนช่วงเดือนมิถุนายน ถึงพฤศจิกายน 2566 ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคาร ที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นอาทิการขอสินเชื่อ โดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอป พร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเอง การเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล ที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำและตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันที และการฝากโอน เงินฝากออมทรัพย์พิเศษซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ จากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้นพร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน GHB All ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2566 โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen ได้ที่ App Store Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ www.ghbank.co.th หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ